ในยุคสังคมข้อมูลข่าวสาร Information Society มนุษย์รับข้อมูลจากหลายช่องทางอย่างรวดเร็ว ทว่าการอ่านอย่างลึกซึ้งและต่อเนื่อง Deep and Extensive Reading กลับลดลงอย่างมีนัยสำคัญ การอ่านมากมิใช่เพียงกิจกรรมทางภาษา แต่เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาการทางสมอง การคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผล และการสร้างทุนปัญญา Cognitive Capital ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสามารถในการทำงาน การแก้ปัญหา และการเข้าใจโลกอย่างเป็นระบบ ความสำคัญของการอ่านมากด้วยกรอบวิเคราะห์ 4 มิติได้แก่ มิติพัฒนาการสมอง มิติความรู้ มิติเจตคติ และมิติการดำเนินชีวิต 1. มิติพัฒนาการสมอง Neurocognitive Development การอ่านเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสมองหลายส่วน ทั้งกลีบขมับ temporal lobe กลีบหน้าผาก prefrontal cortex และระบบการเชื่อมโยงทางประสาท neural connectivity งานวิจัยด้านประสาทวิทยาระบุว่า 1.1 การอ่านมากเพิ่มความหนาแน่นของสารขาว White Matter ส่งผลให้การส่งสัญญาณประสาทเร็วขึ้น การคิดเชื่อมโยงทำได้มีประสิทธิภาพกว่า 1.2 การอ่านสร้างคลังแบบจำลองทางจิต Mental Models เมื่อคนอ่านมาก สมองจะสร้างโครงสร้างข้อมูลเพื่อใช้ประมวลความหมาย ทำให้สามารถจัดลำดับความคิดได้เร็วกว่าและซับซ้อนกว่า 1.3 การอ่านมากพัฒนาทักษะ Executive Functions เช่น การวางแผน การยับยั้งพฤติกรรม การตัดสินใจ และการคิดเชิงยุทธวิธี ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 2. มิติความรู้ Knowledge Dimension การอ่านมากทำให้เกิดความได้เปรียบทางปัญญาในหลายด้านได้แก่ 2.1 การขยายทุนความรู้ Knowledge Expansion ผู้อ่านมากจะมีกรอบความรู้กว้างกว่า ทำให้มีพื้นฐานในการทำความเข้าใจประเด็นใหม่ ๆ ได้เร็วขึ้น ซึ่งเรียกว่าความรู้เชิงเครือข่าย Network Knowledge 2.3 การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ Critical Thinking การอ่านวรรณกรรมที่หลากหลายทำให้เห็นมุมมองที่ต่างกัน ส่งเสริมการเปรียบเทียบ วิเคราะห์ และตั้งคำถามเชิงเหตุผล 2.3 การอ่านมากพัฒนาทักษะ Executive Function เช่น การวางแผน การยับยั้งพฤติกรรม การตัดสินใจ และการคิดเชิงยุทธวิธี ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 3. มิติเจตคติและพฤติกรรม Affective Dimension การอ่านมากสัมพันธ์กับพฤติกรรมและทัศนคติหลายประเด็นที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเช่น การอ่านลดความหุนหันพลันแล่น ผู้ที่อ่านมากมีแนวโน้มนิ่งขึ้น ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก เพราะสมองได้รับการฝึกให้ประมวลผลก่อนตอบสนอง การอ่านสร้างความลึกของความคิด Depth of Thought ความคิดที่ผ่านการอ่านจะเป็นความคิดที่ถูกกลั่นกรอง มีหลักฐาน มีความเป็นระบบ แตกต่างจากความคิดที่เกิดจากการเสพข้อมูลสั้นๆ ในโซเชียลมีเดีย การอ่านสร้างวุฒิภาวะทางอารมณ์ วรรณกรรมหลายประเภทช่วยเพิ่มความเข้าใจมนุษย์ ทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ หรือ Empathy และความเข้าใจต่อความแตกต่างทางวัฒนธรรม 4. มิติการดำเนินชีวิตและสังคม Applied Life Dimension การอ่านมากมีผลโดยตรงต่อความสำเร็จในชีวิตประจำวันและการงาน 4.1 การตัดสินใจที่ดีกว่า ผู้ที่อ่านมากจะมีฐานข้อมูลภายในกว้างกว่า ทำให้สามารถตัดสินใจได้แม่นยำ ลดการตกเป็นเหยื่อข้อมูลเท็จ 4.2 การแก้ปัญหาเชิงระบบ การอ่านด้านปรัชญา ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคม ช่วยเชื่อมโยงเหตุการณ์และเข้าใจปัญหาเชิงองค์รวม 4.3 การยืดหยุ่นทางความคิด Cognitive Flexibility การอ่านหลายศาสตร์ช่วยให้รับมือสถานการณ์ใหม่ๆ โดยไม่ตื่นตระหนก เพราะคุ้นเคยกับกรอบคิดหลากหลาย การอ่านมากไม่ใช่เพียงการเพิ่มข้อมูล แต่คือการสร้างความสามารถในการคิด และโครงสร้างสมองที่แข็งแรง ซึ่งเป็นปัจจัยชี้วัดคุณภาพชีวิตในระยะยาว สังคมที่มีอัตราการอ่านสูง มักเป็นสังคมที่มีวุฒิภาวะทางเหตุผล มีความสามารถด้านนวัตกรรม และมีความยั่งยืนทางสติปัญญา ในระดับบุคคล การอ่านมากคือการลงทุนในตนเองที่ต้นทุนต่ำที่สุด แต่ผลตอบแทนสูงที่สุด เนื่องจากส่งผลโดยตรงต่อความคิด การสื่อสาร การตัดสินใจและการเติบโตทางปัญญา